สวัสดีครับผม ไปต้องกวางต้องไก่มาเบิ่งพ้นละครับเฮ็ดหยัง แน่พี่น้อง ไฟกับดังเตรียมพร้อมมาเบิ่งพ้นละครับสิเฮ็ดหยังต่อไป
ต้มบักหอยแล้วเขาละครับว่ะ
นี่ครับอันนี้คือเบียงหลัง
ก้อยหอมนะต้มหอย ต้มหอยนะ
ต้มหอย ต้มหอยใส่มาม่าบ่
ว่าง
<laughs>
ว่าง
อ๋อมาม่าเนาะ นี่พี่น้องผู้ใดรู้ผู้ใดดังนี่คนดังเนี่ยนะ
คนดังเลยเอามา
นี่พ้นละครับคนดังเนี่ยนะ เป็นหยังว่าติคือว่าคนดังนี่เลย
ดังไฟอ่ะ
ควันหินหินอยู่ดิ
ดังไฟดิ
แมน เสนอเมนู ต้มหอย
เมนู ก้อยหอม โอ้
โว้
ทั้งวัน เดี๋ยวลงแล้วชิมนะ
<laughs> โอ้ เฮ็ดดีแฮง
ก้อยหอมมาหวาน
ก้อยหอยต้มหอย นี่พี่น้องข้างไฟแล้วก็ย่างไปแค่นี้ละ
ขนาดนี้
ฝากไว้แค่นี้ละพี่น้องคลิปนี้
โอ้ต้องลงเลย
<laughs> คลิปนี้ว่าจาได้บ่สุภาพคำบอกได้บ่สุภาพ
ไม่ต้องลงคลิปนี้ไม่ต้องลง
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ไม่ต้องลงดอก
คนนะครับบอกว่าใบหลวงพอนะ เฮ็ดดีแฮงพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับผมอีเด้อ